ในการถ่ายวิดีโอในปัจจุบันนะครับคุณภาพของตัวกล้องและเลนส์ก็ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า 2 อย่างนี้เอาจริงๆแล้วยังไม่พอนะครับมีเรื่องของคุณภาพเสียงหรือไมโครโฟนเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งคุณจะเห็นว่าผมใช้ไมโครโฟนหลายตัวในการทำคอนเทนต์ในที่ผ่านมาเนาะก็จะมีไมค์แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นไมค์ wireless อย่างนี้ ซึ่งจะเป็นที่มานะครับของไมค์ Rode Wireless Go ที่ผมจะรีวิวในวันนี้นั่นเองนะครับไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ที่ผมใช้ในการทำคอนเทนต์ช่วงที่ผ่านมานานพอสมควรนะครับโดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอนอกสถานที่เนี่ยไมค์ตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ผมใช้เลย ซึ่งผมก็จะรีวิวว่าไมค์ Rode Wireless Go เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาในการทำงานด้านการบันทึกเสียงสำหรับการทำคอนเทนต์วิดีโอบน YouTube ได้ยังไงนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงของเขาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เขามีตอบโจทย์เราเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปหาคำตอบทีละเรื่องกันเลยครับโอเคครับก่อนที่เราจะเข้าไปถึงการรีวิว Rode Wireless Go นะครับผมขออธิบายพื้นฐานก่อนซึ่งเป็นสไตล์ของ PhotoschoolThailand อยู่แล้วนะก็ทำไมนะครับผมถึงแนะนำให้ใช้ไมค์ wireless นะครับทั้งๆที่ผมก็มีไมค์หลายตัวอย่างเงี้ยนะครับไมค์ Rode Procaster ก็มี Zoom H6 ใหญ่ๆ แบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นไมค์ shotgun ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ไมค์ wireless มันจะมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือคุณภาพเสียงครับคุณภาพเสียงพวกไมค์ wireless เนี่ยปัจจุบันนะมันเก็บรายละเอียดดีมากๆนะครับแล้วก็เหมาะกับการทำงานในหลายๆ สถานที่เนาะเราสามารถที่จะแบบบันทึกเสียงในห้องแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปข้างนอกก็ได้นะครับถ้าใครดู PhotoschoolThailand ทั้งตอนที่ผ่านๆมานะไมค์ Rode Wireless Go จะเป็นไมค์ที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับอันนี้คือเรื่องคุณภาพเสียงเนาะอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องความสะดวกนะครับลองนึกภาพนะไมโครโฟน wireless มันมีแค่ 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ2ชิ้นแบบนี้เองนะครับเทียบกับการใช้ไมโครโฟนแบบนี้นะครับไซส์คือคนละเรื่องแล้วนะแล้วการทำงานเนี่ยมันไม่สะดวกเนาะถ้าเป็นไมค์ shotgun โอเคอาจจะสะดวกแต่ว่าถ้าเราต้องการคุณภาพเสียงด้วยความสะดวกด้วยไมค์ wireless ในยุคนี้นะครับมันก็ตอบโจทย์มากกว่าสำหรับคนเริ่มต้นนะครับทั้งเรื่องราคาขนาดความเรียบง่ายในการใช้งาน แล้วก็คุณภาพเสียง อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมแนะนำให้ใช้ไมค์ wireless นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในเชิงลึกว่าถ้าเป็น Rode Wireless Go นะครับมันมีจุดเด่นเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ผมเนี่ยต้องเลือกใช้ไมค์ตัวนี้ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเชิงลึกกันว่าทำไมต้องเป็น Rode Wireless Go ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ เหตุผลที่ผมต้องเลือก Rode Wireless Go นะครับ ตัวนี้ก็คือว่ามันใช้งานง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันมีแค่ 2 ชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ 2 ชิ้นนี้เท่านั้นเอง คือมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับไมค์รุ่นเก่าๆ สมัยก่อนมันจะเป็นไมค์แบบมีเสาใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์เยอะแยะเลย ซึ่งมันใช้ยากนะครับ ถ้าเป็นไมค์ยุคนี้ก็คือชิ้นเล็กๆแค่นี้นะครับ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นก็คือตัวรับสัญญาณนะครับ อันนี้จะใช้กับต่อกับกล้องของเรา อันนี้คือตัวส่งสัญญาณคือเป็นไมค์ที่ติดไว้กับตัวเรา มีแค่ 2 ชิ้นนี้จริงๆ นอกนั้นจะเป็นแค่สายต่อเข้ากล้อง หรือว่าถ้าคุณอยากอัปเกรดไมค์เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ทีหลังนะ อยากอัปเกรดไมค์แบบนี้ใส่เข้าไปก็ทำได้เหมือนกัน เพราะงั้นมาตรฐานเขาจะมีแค่ 2 ชิ้น อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 คือมันเปิดแล้วมันติดเลย ไม่ต้องหาสัญญาณเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมแค่เปิดตัวรับตัวส่งพร้อมกัน สวิตช์เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปึ๊บ ฟึบไฟจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเขาจะคุยกันเอง เห็นไหมคือตัวรับสัญญาณมันติดแล้ว ถ้าผมปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์ปุ๊บ ไอ้ตรงนี้จะดับ ขีดเขาจะไม่ขึ้น เห็นไหม ไม่ขึ้นละ เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมเปิดตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเขาคุยกันเองเห็นไหมครับ อันนี้คือใช้แบบใช้ง่ายมาก คือลองนึกภาพดูนะ ถ้าเกิดว่าใช้ไมค์แล้วต้องมาต่อวุ่นวายอีก มันเสียเวลาที่หน้างาน บางทีเราไปถ่ายวิดีโอปุ๊บเนี่ยแดดมันร้อน มันก็ลำบากในการทำงานถูกไหมครับ เพราะงั้น 2 ชิ้นนี้เปิดปุ๊บต่อแล้วติดเลยนะครับ อย่างที่ 3 คือสัญญาณเขาเสถียร เสถียรยังไง คือประมาณสัก 50 เมตรนะครับ มันได้สบายๆ แล้วก็ในระยะการ test สูงสุดเขาเนี่ย บางทีอาจจะแบบในพื้นที่โล่งอาจจะเกือบๆ100 เมตรเลยก็มี เพราะงั้นการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยใน Photo School ตอนที่ผ่านๆมาก็น่าจะเห็นว่าผมถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยเดินไปเดินมาก็คือแบบสัญญาณไม่มีหลุดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ 3 อย่างที่ 4 คือเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ในตัวยังไงก็คือเราไม่ต้องใช้ถ่านนะครับเขาไม่มีถ่านนะ เราสามารถที่จะชาร์จผ่านพอร์ต USB-C ได้เลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวตัวรับตัวส่งแบบนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยในการทำงานเราไม่จำเป็นต้องพกก้อนแบตเตอรี่อะไรให้มันเสียเวลานะครับ เราสามารถที่จะชาร์จได้เลย แล้วก็พร้อมใช้งานเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถใช้ power bank ชาร์จได้ด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์นอกสถานที่ได้สะดวก เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการถ่ายคอนเทนต์แบบหลายๆที่ไปต่างจังหวัดอยากทำเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย ไมค์ Rode Wireless Go ผมแนะนำว่ามันเหมาะมากๆนะครับในการทำงานเนาะ แล้วแบตเขาใช้ได้ถึง 7 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เพราะงั้น 7 ชั่วโมงใครถ่ายวิดีโอแบบ full time จริงๆอ่ะ 7 ชั่วโมงคือหมดแรงแล้วนะครับ แบตกล้องอาจจะหมดก่อนด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Rode Wireless Go นะ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ คือเขาสามารถต่อไมโครโฟนแบบหนีบปกหรือลาวาเลียได้นะครับ กรณีที่คุณต้องการคุณภาพเสียงที่เป็นเฉพาะตัวอย่างไมค์หนีบปกอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อได้นะเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ให้ดูนะครับฟึบอันนี้เป็นไมค์หนีบปกที่ผมซื้อแยกมานะครับเขาไม่มีในชุดนะ เราต้องซื้อแยกนะครับสำหรับคนที่อยากเพิ่มคุณภาพหรือว่าอยากเก็บสายให้เนียบๆก็ใช้ไมค์ลาวาเลียแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปที่ด้านข้างของตัวส่งนะครับ อย่างนี้ปึ๊บจะสังเกตว่าเดี๋ยวดูตรงกราฟนะครับ ถ้าผมเคาะแถวนี้เสียงจะไม่เข้า เห็นไหมกราฟไม่ขึ้นนะครับ กราฟไม่ขึ้นนะครับ ถ้าผมถอดออกอย่างนี้ปึ๊บผมแตะตรงหัวไมค์นะครับ เสียงมันจะเข้าดูนะเห็นไหมครับ แต่ถ้าผมเสียบเข้าไปปุ๊บโอเค เขาจะไม่รับเสียงจากตรงนี้ละ เขาจะมารับเสียงที่หัวไมค์ตรงนี้แทน เห็นไหมอันนี้ก็เป็นข้อดีว่ากรณีที่เราอยากเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนแบบหนีบปกนะครับ เช่นเราอยากหนีบปกเข้าอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ซ่อนสายไว้ในเสื้อเราเนี่ย อันนี้ก็สะดวกเหมือนกันสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ประเภทแบบเนี้ยบๆหน่อยนะครับ อาจจะใส่สูทแล้วแบบไม่อยากให้ไมโครโฟนเนี่ยมันมาติดที่เสื้อเราแบบนี้นะครับ เราก็สามารถอัปเกรดเป็นไมค์ลาวาเลียได้ แล้วก็ลักษณะของไมค์ลาวาเลียเนี่ยจะมีการเก็บเสียงแบบระยะใกล้กว่าไมค์พวกนี้อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากอัปเกรดคุณภาพเสียง แล้วก็ข้อที่ 6 สุดท้ายเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่า Rode Wireless Go เนี่ยเขามีหน้าจอบอกสถานะการทำงานนะครับ ตั้งแต่แบตเตอรี่ของตัวรับตัวส่งเป็นยังไง ระดับเสียงที่เขารับได้เป็นยังไง บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องถ่ายวิดีโอแล้วแบบไปเปิดไฟล์ดูนะครับ เราดูว่าเสียงมันเข้าไม่เข้าคือจบแล้ว แล้วก็คุณภาพของสัญญาณเป็นยังไงเขาก็บอกข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการทำงานด้วยการใช้ Rode Wireless Go นะ ซึ่งถ้าเป็นไมค์ทั่วไปนะครับ การบอกรายละเอียดแบบนี้มันไม่ได้ดีเท่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ที่ผมมีมานะ บางตัวอาจจะแบบไม่มีสถานะการทำงานบอกเลย อาจจะมีแค่ดวงไฟโผล่ขึ้นมาเฉยๆนั่นก็มอนิเตอร์ยาก แต่พอมีหน้าจอ LCD แบบนี้ผมแนะนำว่ามันทำงานง่ายมากๆ ถ้าเสียงมันเกินเนี่ยเราก็สามารถปรับลดระดับเสียงได้ อันนี้ก็แบบก็คือข้อดีของเขานะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะรีวิวเรื่องของการออกแบบและดีไซน์ของ Rode Wireless Go ตัวนี้นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจวิธีคิดของ Rode มากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจในไมโครโฟนตัวนี้มากขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมใช้มันมาหนักมากนะครับแล้วก็การเลือกแบรนด์เนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าตัวแบรนด์เนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของวิดีโอเราดีขึ้นเนาะแล้วก็เกิดการยอมรับในตัวคอนเทนต์เรามากขึ้นเพราะงั้นการเลือกไมโครโฟนเรื่องของดีไซน์ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเลยนะครับว่าผมเห็นรายละเอียดอะไรใน Rode Wireless Go ตัวนี้อย่างแรกก็คือ Rode เนี่ยเขาเน้นความเรียบหรูมานานแล้วนะครับผมขอยกตัวอย่างไมโครโฟนแบบ shotgun แล้วกันนะครับคือ Rode เนี่ยเขาทำไมโครโฟนระดับ production มาเยอะนะครับอย่างเช่น Rode ตัวนี้นะครับที่เป็น shotgun การออกแบบเขาจะค่อนข้างเนี้ยบนะครับแล้วก็ฟองน้ำทุกอย่างตัวโลโก้เขาสีที่เขาใช้นะครับมันจะเนี้ยบมากๆแล้วก็เหมาะกับความเป็นมืออาชีพทั้งด้านของความสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพทีนี้เนี่ยพอมาเป็น Rode Wireless Go เนี่ยพอเห็นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยไมค์มันใช่มากๆแล้วก็มันเนี้ยบมากก็คือว่าเขามีความเรียบหรูนะครับแล้วก็มีหน้าจอ LCD บอกใช่ไหมแล้วก็ตัว Rode เองเนี่ยออกแบบมาให้สำหรับการใช้ไมโครโฟน wireless เนี่ยมันเป็นมืออาชีพด้วยนะครับเพราะงั้นเวลาเราทำงานแล้วมีลูกค้ามาดูเนี่ยการใช้ Rode Wireless Go เนี่ยคือไม่ต้องห่วงครับมันดูดีแน่ๆอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องแรกนะครับจุดเด่นอย่างที่2ในการออกแบบก็คือว่าเขามีหน้าจอ LCD ที่ผมพูดไปข้างต้นในตอนที่แล้วนะครับก็คือว่าหน้าจอ LCD เนี่ยมันสามารถที่จะบอกสถานะการทำงานเราได้จริงๆแล้วก็เห็นถึงเรื่องของเสียงที่ตัวไมค์ได้ยินนะครับคือเราพูดเนี่ยไมค์มันเป็นแบบไหนยังไงเขาก็บอกสถานะการทำงานทั้งหมดรวมถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพะวงว่าแบตมันจะหมดหรือยังนะครับหรือว่าสัญญาณมันเข้าไหมมันเข้าเยอะหรือน้อยแล้วก็เสียงเป็นยังไงเราสามารถมอนิเตอร์ได้จากตรงนี้เลยก็คือช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะแค่มองจอก็คือจบแล้วอันนี้คือเรื่องที่2เรื่องที่3ก็คือการปรับระดับเสียงเนี่ยมันปรับได้3ระดับนะครับระดับเสียงก็คือจะเป็นเดซิเบลที่เขาจะเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีระดับที่เป็น0 dB นะครับแล้วก็ลบ12 dB แล้วก็ลบ24 dB ก็คือการเก็บเสียงมันจะค่อยๆลดลงเหตุผลเพราะว่าบางพื้นที่ในการทำงานเนี่ยระดับเสียงเนี่ย ambient ก็คือเสียงรอบๆนะครับมันดังเกินไปมันอาจจะเป็นพื้นที่บนหน้าเวทีที่แบบเกิดการจัดงานอยู่หรือว่าจะเป็น stage ที่แบบเขาเรียกว่าไงดีมันเป็นพื้นที่โซนงานซึ่งเสียงรอบๆเนี่ยมันจะเข้ามาที่ตัวไมค์การใช้ระดับเสียงที่ลดลงนะครับช่วยให้มันรับเสียงแค่ระยะของเราเท่านั้นอันนี้คือข้อดีของไมค์ Rode Wireless Go ตัวนี้นะครับแล้วก็การออกแบบดีไซน์ที่สำคัญอย่างที่3สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการรับไมโครโฟนจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นไมค์ลาวาเลียนะครับเราสามารถต่อตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับก็คืออัปเกรดคุณภาพเสียงเลยก็ได้หรือเราจะเอาไมค์ตัวอื่นเป็นไมค์ shotgun ไมค์อะไรก็ได้ที่มันสามารถต่อเข้ากับหัว 3.5 นี้นะครับต่อเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นไมโครโฟน shotgun หรือเป็นไมโครโฟนอื่นๆแบบไร้สายได้เลยคือให้เราอัปเกรดอุปกรณ์ได้ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็คือจุดเด่นของ Rode Wireless Go ในด้านการออกแบบและดีไซน์ครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเราจะมารีวิวเรื่องของคุณภาพเสียงกันแล้วนะครับว่า Rode Wireless Go เนี่ยมีคุณภาพเสียงยังไงโดยการทดสอบนะครับผมจะทดสอบ 2 แบบ และก็เป็นการทดสอบ 2 สถานที่นะครับจะเป็นการ test 4 ครั้ง ซึ่งจะเป็นการใช้ไมโครโฟน Rode Wireless Go แบบไมโครโฟนเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ไมโครโฟน Lavalier ต่อเข้าอัปเกรดคุณภาพเสียงให้กับ Rode Wireless Go นะครับซึ่งการทดสอบจะมีอยู่ 2 สถานที่ด้วยกันก็คือสถานที่แรกจะเป็นห้องของผมก็จะเก็บเสียงในห้องสตูดิโอแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการ test เสียงจากภายนอกนะครับเราจะไปถ่ายกันหน้าบ้านว่าเมื่ออยู่นอกพื้นที่เนี่ยเสียงจะเป็นยังไงเพื่อทดสอบว่าไมโครโฟนตัวนี้รับเสียงได้ดีแค่ไหนในพื้นที่ในบ้านและนอกบ้านครับผม
ตอนนี้จะเป็นการบันทึกเสียง Rode Wireless Go นะครับด้วยการใช้ตัวไมโครโฟนของ Rode Wireless Go เองนะครับเดิมๆเลยนะครับโดยตัวรับเนี่ยจะต่อจากBlackmagic ATEM Mini นะครับเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะเพื่อบันทึกนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเสียง ambient ก็จะดีประมาณหนึ่งเนาะสังเกตว่าการเก็บเสียงย่านต่ำเนี่ยเขาทำได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะคือแบบดีพอสมควรเลยแหละนะครับแล้วก็เสียงของผมเนี่ยจะออกโทนแหลมๆนิดนึงนะครับแต่ด้วยที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยเขาเก็บระดับเสียงได้ค่อนข้างกว้างนะครับมันก็เลยทำให้เนื้อเสียงของผมดูแน่นขึ้นมานะครับแล้วก็ฟังเขาเรียกว่าไงดีมันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยให้คุณภาพเสียงในงานวิดีโอของเราดีขึ้นด้วยครับในตอนนี้นะครับจะเป็นการบันทึกเสียง Rode Wireless Go โดยการต่อไมค์ Lavalier นะครับเป็น Rode Lavalier Go ต่อเข้ากับ Rode Wireless Go แบบนี้นะครับการบันทึกเสียงเนี่ยเขาจะรับเสียงจากไมค์ Lavalier แบบนี้จะเป็นไมค์หนีบปกนะครับซึ่งมันจะช่วยให้คนที่ต้องการบันทึกเสียงโดยเน้นไปที่ระดับเสียงพูดเนี่ยกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของไมค์ Lavalier เองนะครับเขาเนี่ยจะรับเสียงบริเวณแบบนี้เสียงที่อยู่ไกลๆออกไปเนี่ยมันจะไม่เข้าเพราะงั้นถ้าใครใช้ไมโครโฟน Rode Wireless Go แล้วรู้สึกว่าเสียงภายนอกเนี่ยยังเข้ามาเยอะเกินไปนะครับแบบอยากได้เนี้ยบกว่านี้ก็แนะนำว่าลองซื้อไมโครโฟนแบบ Lavalier เข้ามาอัปเกรดเพิ่มนะครับเราจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะมียี่ห้อที่ชอบก็สามารถใช้กับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันระดับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมจะใช้แบบนี้บ่อยเพราะว่ามันไม่กินพื้นที่บนเสื้อผมเพราะว่าเสื้อผมจะเป็นเสื้อยืดแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลาติดไมค์เนี่ยผมไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ตรงเสื้อผมแบบนี้นะครับช่วยให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันดูเรียบง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็เสื้อเราดูแบบไม่มีอะไรเตะตาคนดูนะครับอันนี้ก็เหมาะกับคนที่เน้นเป็นงานพิธีการไปเลยแล้วก็หรือว่าบางคนที่ต้องการบันทึกเสียงพูดจริงๆเน้นความกระชับก็แนะนำว่าลองหา solution นี้มาเพิ่มก็ได้ระดับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อเสียงก็เสียงพูดจะคมขึ้นครับตอนนี้ก็ทดสอบ Rode Wireless Go นะครับในพื้นที่ outdoor ข้างนอกนะครับแล้วก็ใช้ไมโครโฟน Rode Wireless Go โดยตรงนะครับมันจะมีเสียง ambient เข้ามานิดหน่อยนะครับลักษณะการเก็บเสียงของเขาเนี่ยมันจะเก็บเสียงค่อนข้างกว้างเนาะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสียงพูดเนี่ยมันก็จะเข้ามาค่อนข้างดีอันนี้เหมาะกับการที่ไปทำงานอีเวนต์หรือว่านอกสถานที่ที่แบบเสียงรบกวนมีไม่เยอะมากคืออาจจะมีประมาณนึงมันก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับมันเก็บเสียงประมาณนี้ค่อนข้างโอเคแต่เดี๋ยวเราไป test ในมุมของเสียง ambient ข้างนอกเหมือนกันแต่จะใช้ไมค์ Lavalier ครับตอนนี้นะครับบันทึกเสียงด้วย Rode Wireless Go ต่อกับ Rode Lavalier Go นะครับเป็นไมค์หนีบปกกรณีที่คุณต้องการความเนี้ยบในการ setup นะครับคือไม่มีไมค์อะไรมาติดตรงนี้เนาะมีแค่หัวไมค์เล็กๆแบบนี้การใช้ไมค์ Lavalier ร่วมกับ Rode Wireless Go เป็น โจทย์เป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของไมค์แบบหนีบปกเนี่ยเขาจะรับเสียงพูดค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็เก็บเสียงแค่บริเวณรอบๆตัวผมนะครับ เสียง ambient ด้านนอกจะลดลงมาเยอะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นเสียงพูดเป็นหลัก และทำงานในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะแนะนำว่าใช้ตัวนี้ดีมากครับ
ในการรีวิวประเด็นนี้นะครับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความคล่องตัวครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แต่ผมเนี่ยจะลงลึกเรื่องความคล่องตัวเยอะหน่อยเพราะว่าการซื้อไมโครโฟนสำหรับผมนะนอกจากเรื่องระดับเสียงแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำงานจริงเราต้องลดเวลาการทำงานลงด้วยเพราะว่าปัจจุบันนะครับในการทำงานประเภทลง YouTube เนี่ยระยะเวลาในการผลิตมันควรจะสั้นลงเรื่อยๆเพราะว่าลักษณะของคอนเทนต์เนี่ยมันต้องผลิตเยอะขึ้นแล้วก็ออกมาเร็วมากขึ้นเพราะงั้นถ้าไมโครโฟนมันช่วยลดเวลาการทำงานของเราได้ดีมันก็จะ work มากๆเลยนะครับซึ่งเราจะไปดูทีละประเด็นกันเลยว่ามันมีประเด็นในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวอย่างแรกจะเป็นเรื่องของการ set up นะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับไมโครโฟน Rode Wireless Go เนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานมันเนาะสมมติว่าผมหยิบมันออกมาจากกระเป๋าใหม่ๆเลยนะครับอย่างนี้เนาะสวิตช์มันยังไม่ได้เปิดอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยถ้าเป็นไมโครโฟนทั่วไปนะครับเปิดปุ๊บมันต้องไปหาสัญญาณให้ตัวไมโครโฟนอีกทีหนึ่งเราต้องไป set channel วุ่นวายนะครับซึ่งมันดูน่ากลัวด้วยนะครับสำหรับคนทั่วไปที่ใช้ Rode Wireless Go อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเราเปิดเครื่องมาแบบนี้ ปึ๊บ มันหากันเองนะครับแล้วก็เราแค่เช็คดูว่าเสียงเข้าไหม เห็นไหมแค่นี้ครับเสียงมันเข้าแล้ว อย่างที่2นะครับการใช้งานมันง่ายมากอันนี้เราเหน็บไปที่ตัวเราเนาะเราก็วางออก แต่ตัวนี้จะติดไปที่หัวกล้องนะครับซึ่งการออกแบบด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นคลิปหนีบได้ทั้งหัวกล้องแล้วก็เสื้ออยู่แล้วทั้ง2ด้านนะครับเราสามารถที่จะเอาตัวนี้หนีบเข้าไปที่หัวกล้องได้เลย แบบนี้ ง่ายมากนะครับแล้วขนาดมันเล็กแล้วเบาช่วยให้คนที่ถ่ายวิดีโอแล้วต้องการติดเอาไมโครโฟนกับกล้องแล้วเอากล้องไปขึ้น gimbal เนี่ยสามารถที่จะ set up ได้เลยแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของสายสัญญาณนะครับเราสามารถต่อเข้าด้านข้างแบบนี้ เพื่อส่งสัญญาณไปที่ตัวกล้องนะครับ แค่นี้ครับตัวกล้องมันก็จะสามารถบันทึกเสียงด้วยไมโครโฟน Rode Wireless Go ได้แล้วประหยัดเวลามากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว Rode Wireless Go เองเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กนะครับแค่นี้เอง เวลาที่เราเดินทางนะครับมันไม่เปลืองพื้นที่กระเป๋านะครับไม่มีเสาสัญญาณอะไรมาให้กวนใจเราเก็บใส่กระเป๋าแล้วไปได้เลยอันนี้คือความสะดวกมากๆทั้งเรื่องของการจัดเก็บเคลื่อนย้ายแล้วก็การติดตั้งประเด็นนี้อาจจะไม่มีใครพูดถึงเยอะมากแต่การทำงานในโลกของ YouTube นะครับมันต้องเร็วด้วยอันนี้คือสำคัญ ทีนี้ผมจะมาสรุปประเด็นที่ควรรู้นะครับว่าข้อสังเกตในไมโครโฟนตัวนี้มีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ก่อนมันก็ไม่ได้ดีไป 100% ทั้งหมดเนาะแต่มันจะมีประเด็นนิดนึงที่เราควรจะคิดนะครับไมโครโฟนตัวนี้นะครับมันเป็นลักษณะการรับส่งสัญญาณแบบ1ต่อ1ก็คือตัวรับส่งก็คือตัวรับ1ตัวส่ง1ปัญหามันอยู่ตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณทำคอนเทนต์ประเภท2คนขึ้นไปที่ต้องมีคนพูดหรือว่าเป็นคอนเทนต์ประเภทที่มีการสัมภาษณ์เกิดขึ้นมีการโต้ตอบระหว่างบุคคลกับอีกบุคคลหนึ่งนะครับ2บุคคล ไมค์ตัวนี้มันรับได้แค่1ต่อ1เท่านั้น เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการทำคอนเทนต์ประเภทที่แบบคนขึ้นไปนะครับไมค์ตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะ หรือนะครับคุณใช้วิธีแก้ก็คือว่าเอาไมค์ตัวนี้ไปต่อกับไมโครโฟนแบบ shotgun ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถูกไหม เราควรไปเลือกไมโครโฟนที่มีการรับสัญญาณแบบส่งสัญญาณ 2 ตัวรับอีก 1 ตัว อย่างนั้นจะเหมาะกว่านะครับ อันนี้คือประเด็นของ Rode Wireless Go แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมาและมันทำแบบ2ต่อ1ได้แน่ๆนะครับ อาจจะต้องรอรุ่นต่อไป ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการใช้ไมโครโฟนที่เป็นแบบลาวาเลียหนีบปกแบบนี้นะครับ เราต้องซื้อเพิ่มครับ เขาไม่มีมาให้ในชุด เพราะงั้นการที่เลือกRode Wireless Go มาใช้ก็ต้องดูประเด็น 2 เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ไมค์ลาวาเลียก็ต้องเพิ่มงบอีกนิดนึงนะครับในการซื้อไมค์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ไมค์ตัวเดียวแบบนี้แล้วลุยได้เลย อันนี้ก็คือจบครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นของ Rode Wireless Go ครับ เรามาสรุปสุดท้ายครับกับ Rode Wireless Go ว่าไมค์ตัวนี้ดียังไงเหมาะกับใครเนาะแล้วก็ซื้อมาใช้คุ้มหรือเปล่า ผมขอเริ่มต้นที่ว่ามันเหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่ทำคอนเทนต์วิดีโอและทำบ่อยๆ แนะนำว่าไมค์ตัวนี้เหมาะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขาสามารถที่จะลดเสียงรบกวนรอบด้านได้ดีมาก ความคล่องตัวของ Rode Wireless Go มันมีเยอะอย่างที่ผมบอกไปเนาะ มันติดตั้งง่ายนะครับ มันขนย้ายง่าย set up ง่ายนู่นนี่นั่นง่าย ก็เหมาะมีแบตในตัวนะครับ อัดได้ 7 ชั่วโมง ก็คือแบบคงเหนื่อยก่อนนะครับ ถ้าถ่ายยาวขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานต่อ 1 วัน และถ้าคุณเป็นคนทำ YouTube อยู่แล้วนะครับ Rode Wireless Go คือสะดวกจริงๆนะ มันมีแค่ 2 ชิ้นอย่างเงี้ย ต่อเข้ากล้องอีกตัวหนึ่งอยู่กับเรา คือจบแล้ว แล้วก็คนที่เน้นทำวิดีโอ production เนาะ อาจจะต้องการความคล่องตัวมากๆ ที่แบบเป็นตากล้องจริงๆเลยอ่ะ จริงๆจังๆ ไม่ได้แบบเป็นคนทำ YouTube อ่ะ เป็นคนที่รับงาน อยากจะมีไมค์สักตัวที่เน้นติดกับกล้องเราไว้เพื่อรับงาน ไมค์ตัวนี้ก็เหมาะครับ ก็คือติดกับ เสื้อของพิธีกรอะไรเงี้ยก็สามารถถ่ายได้เลย อันนี้ก็เหมาะเหมือนกัน ต่อมาคือเรื่องของราคาจำหน่าย Rode Wireless Go จริงๆแล้วมันเท่าไหร่ ในราคาที่ผมเห็นตอนนี้ปัจจุบันนะ ณ ตอนนี้นะครับ ราคาที่ 7,900 บาทนะครับ ก็มีขายที่ร้านเทพแกดเจ็ตนะที่ผมซื้อมานะครับ ก็ลองไปดูได้ อาจจะขอลดราคาก็ได้ ถ้าบอกว่าเป็นลูกเพจผมอาจจะได้ราคาพิเศษลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ลองถามเขาดูแล้วกัน ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้นะครับ 7,900 ผมเทียบกับไมโครโฟนที่ผมเคยใช้ตัวที่มันผ่านมานะ มีหมื่นนะครับ เป็นตัวรับสัญญาณแบบใหญ่ๆ ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ ปัจจุบันมันก็จะราคาประมาณ ถ้าคู่แข่งในตลาดราคามันก็จะใกล้ๆเคียงกัน บวกลบมันอาจจะแบบประมาณ 500 1,100 ต้องไปดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าตลาดรุ่นทางเลือกมันเป็นยังไง แต่สำหรับผมนะครับในราคา 7,900 บาท ผมรู้สึกว่ามันพอดีนะกับการใช้งานก็คือขนาดเล็กติดตั้งง่าย เสียงก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อ Rode อยู่แล้วเนี่ย มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการทำงานของเราด้วย ถ้าใครเป็นคนที่รับงานยี่ห้อ Rode เนี่ยก็เป็นยี่ห้อมาตรฐานครับก็แนะนำว่าลองพิจารณากันดูนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ไปลอง test หน้าร้านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อกันเองนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Rode Wireless Go ตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้ที่ PhotoschoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาคอมเมนต์ตอบให้เนาะ แล้วก็ฝากติดตามรีวิวในตอนหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม